สวัสดีครับก็มาพบกับคลิปเล่าฟินความหลังอีกแล้วนะครับซึ่งในคลิปนี้นั้นก็จะเป็นอดีตความรักของจ้าวโหย่วถิงนะครับว่าทำไมปริญญาที่สูงเกินไปจึงเป็นเหตุผลในการเลิกรากับจางจุ้นหนิงนั่นเองนะครับ หลังจากที่จ้าวโหย่วถิงและจางจุ้นหนิงอยู่กินกันมา3ปีพวกเขาก็เลิกรากันและจ้าวโหย่วถิงก็หันไปตกหลุมรักกับเกาหยวนหยวนหลายปีต่อมาพ่อของจ้าวโหย่วถิงได้เปิดเผยสาเหตุการเลิกราของทั้งคู่ว่าจางจวินหนิงนั้นเรียนสูงเกินไปนะครับทำให้หลายคนงุนงงว่าจะมีใครที่ไม่พอใจแฟนสาวของลูกชายที่เรียนสูงด้วยหรือ จุดเริ่มต้นของความรักของจ้าวโหย่วถิงและเกาหยวนหยวนในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่อง What in the Web จ้าวโหย่วถิงและเกาหยวนหยวนก็พบรักกันในภาพยนตร์เรื่องนี้เฉินไคเกอร์ผู้กำกับก็กล่าวว่าถ่ายไปถ่ายมาผมก็เริ่มสงสัยเห็นความผิดปกติของทั้งคู่ ในเวลานั้นหยางมี่ก็ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับกับเกาหยวนหยวนและจ้าวโหย่วถิงด้วยแต่เธอมักจะมาสายอยู่เสมอทำให้ไม่สามารถเริ่มงานได้วันนั้นเฉินหงก็อยู่ในกองถ่ายด้วยเช่นกันนะครับรอไปรอมาเฉินหงก็เริ่มหมดความอดทนเธอพูดว่านี่มันไม่สวมคนเลยไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน เมื่อหยางมี่มาถึงเธอก็รีบขอโทษแต่เฉินหงกลับพูดตรงๆว่าตั้งแต่นี้ไปคุณไม่ต้องมาอีกแล้วไม่ต้องแสดงแล้วกองถ่ายมืออาชีพแบบเราไม่อยากร่วมงานกับนักแสดงที่ไม่เป็นมืออาชีพ ด้วยเหตุนี้นะครับเฉินหงจึงติดต่อหาหวังรั่วตันด้วยตัวเองและขอให้เธอเข้ามารับบทแทนหยางมี่นั่นเองนะครับหวังลั่วตันจึงมีโอกาสในการแสดงในครั้งนี้และในที่สุดเธอก็คว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมมาครองจากบทบาทนี้นะครับ หวังลั่วตันก็มีความสูงมากและขอบคุณเฉินหงที่ให้โอกาสนี้กับเธอ เธอไม่คิดเลยว่าหยางมี่จะทำให้เธอได้รับโอกาสนี้นั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อนักข่าวซักถามว่าทำไมหยางมี่ดังขนาดนั้นแต่กลับไม่ร่วมงานกันต่อทั้งๆที่ตอนแรกก็ร่วมงานกันได้ดีคำตอบของเฉินหงนั้นก็ทำให้นักข่าวพยักหน้าทีๆเธอพูดว่าถ้ามีนักแสดงหญิงคนหนึ่งรับเล่นหนังพร้อมกัน5เรื่องและยังมาสายบ่อยๆคุณจะยังร่วมงานกับเธออีกไหม แม้แต่จ้าวโหย่วถิงและเกาหยวนหยวนเองก็ช่วยกันขอร้องนะครับแต่เฉินหงก็ไม่ยอมให้เกียรติไม่น่าเชื่อว่าเกาหยวนหยวนและจ้าวโหย่วถิงจะคบกันมานานแล้วทั้งสองก็ยังร่วมมือกันช่วยเหลือหยางมี่ด้วยนั่นเอง แต่หลังจากที่เกาหยวนหยวนแต่งงานเข้าตระกูลเจ้าแล้ว เธอก็ทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนมากนะครับ เมื่อนักข่าวถามพ่อของจ้าวโหย่วถิงว่าเกาหยวนหยวนดีหรือจางจุ้นหนิงก็ดี ทำไมถึงเลือกเกาหยวนหยวนและรังเกียจจางจุ้นหนิง แต่จ้าวโหย่วถิงก็ตอบว่านิสัยไม่เข้ากัน เธอเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานในอาชีพมากเกินไป พ่อของเขาเจ้าซูไห่ก็เสริมว่าการศึกษาของเธอสูงกว่าลูกมาก ความรู้ก็กว้างขวางกว่า แต่งงานแล้วก็จะควบคุมยาก ส่วนจางจุ้นหนิงตอบถึงความสัมพันธ์กับจ้าวโหย่วถิงที่คงอยู่เพียง3 ปีว่า ฉันเป็นคนชอบเอาชนะในความรัก ฉันจะเป็นผู้นำอีกฝ่าย และก็หวังว่าอีกฝ่ายจะเชื่อฟัง ด้วยเหตุนี้จ้าวโหย่วถิงจึงไม่สามารถยอมรับได้ตรงกันข้ามนะครับกับเกาหยวนหยวนกลับเป็นอีกแบบหนึ่ง ด้วยการสนับสนุนจากพ่อของเขาจ้าวโหย่วถิงก็ได้แต่งงานกับเกาหยวนหยวน แต่หลังจากที่เกาหยวนหยวนกลายเป็นคนในตระกูลเจ้าแล้ว เจ้าซูไห่ก็ไม่ได้สุภาพกับเธอเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป แม้จะเป็นลูกสะใภ้ก็ตามนะครับ เจ้าซูไห่ก็ยังคงเข้มงวดกับเธออยู่เสมอนั่นเองเธอมักจะจัดงานบ้านให้สะอาดเรียบร้อยทุกวัน ผ้าปูที่นอนและปลอกหมอนก็เปลี่ยนซักบ่อยๆ เธอยังพยายามปรับตัวให้เข้ากับกฎระเบียบของตระกูลเจ้านะครับ ครั้งหนึ่งเธอเคยทำน้ำชาหกใส่เสื้อของพ่อสามีนะครับ โดยไม่ได้ตั้งใจ เจ้าสู้ไห่โกรธจัดและพูดว่าเธอทำอะไรของเธอเนี่ย แค่นี้ก็ทำไม่ได้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเกาหยวนหยวนไม่เพียงแต่ไม่โกรธแต่กลับยิ้มอย่างมีความสุข และเมื่อเธอยิ้มพ่อของสามีก็หัวเราะตามเธอไปด้วย ในฐานะพ่อสามีเจ้าสู้ไห่ไม่เคยปิดบังความชอบที่มีต่อลูกสะใภ้ของเขา เขาเคยชื่นชมเกาหยวนหยวนต่อหน้าสาธารณชนในรายการหนึ่งนะครับว่าเกาหยวนหยวนเป็นลูกสะใภ้ที่ดีในบ้านของเราการได้รับการชื่นชมจากพ่อสามีที่มีบุคลิกเข้มแข็งเช่นนี้ แน่นอนว่าต้องมาจากความยอดเยี่ยมของเกาหยวนหยวนเองนะครับ ชาวเน็ตบางคนก็กล่าวว่ารีบยึดไต้หวันคืนมาและพาเกาหยวนหยวนกลับมา ก่อนที่จะมาพบกับจ้าวโหย่วถิง เกาหยวนหยวนก็เคยตกหลุมรักชายหนุ่มมาแล้ว3คนนะครับ คนแรกก็คือจางย่าตงเกาหยวนหยวนถูกดึงดูดด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถในการทำเพลงของเขา แต่เธอก็รู้ว่าจางย่าตงนั้นแต่งงานแล้วจึงเลิกที่จะปล่อยมือเขาไปนั่นเอง นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเซี่ยหวีและสุดท้ายก็คืออี้เสี่ยวเวยตอนนี้เกาหยวนหยวนและจ้าวโหย่วถิงก็มีความสุขกันมากนะครับ และเพราะบทบาทจิวจี้เยียกที่เกาหยวนหยวนแสดงในเรื่องดาบมังกรหยกในอดีตก็ทำให้ผู้ชมนั้นประทับใจอย่างลึกซึ้ง บทบาทนี้ก็ฝังลึกในใจผู้ชม และเธอก็กลายเป็นเทพธิดาในใจของผู้ชมไปเลยนั่นเอง หลายคนก็อิจฉาชีวิตแต่งงานของจ้าวโหย่วถิงกับเทพธิดาเกาหยวนหยวนนะครับ แต่ใครเลยจะรู้ว่าเบื้องหลังความสุขนั้นเกาหยวนหยวนต้องอดทนและก็พยายามมากแค่ไหนนั่นเอง แค่การได้รับการยอมรับจากเจ้าสู้ไห่เกาหยวนหยวนก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะครับ แน่นอนเลย ปัจจุบันเกาหยวนหยวนก็ไม่เพียงแต่มีครอบครัวที่มีความสุข แต่ยังมีอาชีพการงานที่ประสบความสำเร็จอีกด้วย นี่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าคนที่รักคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ถูกต้อง ส่วนคนที่ไม่รักคุณนั้นแม้แต่เรื่องการศึกษาก็ยังอาจจะเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจกว่านะครับว่าคุณนั้นเรียนสูงเกินไปนั่นเอง ชาวเน็ตก็กล่าวว่าปัญหาความรักของคนสองคน ความขัดแย้ง การเลิกรา การหย่าร้าง ส่วนใหญ่ต้องหาเหตุผลจากตัวเอง แม้แต่พ่อแม่จะสนิทแค่ไหน ในเรื่องนี้ก็ถือเป็นคนนอกนะครับ ในเมื่อไม่ได้ทำงานในสาขาที่เรียนมา ก็เหมือนแค่เอาปริญญามาประดับบารมีเท่านั้นความรู้ในตำราเรียนจะเข้าใจไม่ทะลุถ่องแท้นะครับ หากไม่ผ่านประสบการณ์จากการทำงานมาแล้ว การใช้เพื่อเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าในความรักก็ไม่มีประโยชน์เช่นกัน การศึกษาที่สูงขึ้นก็กลายเป็นเงื่อนไขที่ไม่สามารถแต่งงานได้อย่างไร ในตอนนี้จางจวินหนิงวัย 42 ย่าง 43 ปี เธอเกิดเมื่อวันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2525 นะครับ ก็ยังพอมีอาชีพการงานที่ดี แต่เรื่องความรักกลับกลายเป็นกระดาษเปล่านะครับ แต่คำพูดบางอย่างของจางจวินหนิงก่อนหน้านี้นั้นดูเหมือนจะไม่เหมาะสมนัก ทำให้ชาวเน็ตหลายคนแสดงความคิดเห็นนะครับว่าขอบคุณที่ไม่แต่งงานกับจ้าวโหย่วถิงดีจริงๆดังนั้นในฐานะศิลปินการแสดงของจางจวินหนิงนั้นก็ดีนะครับ แต่ในเรื่องจุดยืนและประเด็นของไต้หวันนั้นควรจริงจังให้มากระวังอย่าเลือกทิศทางผิดนะครับ มิฉะนั้นก็จะเสียมากกว่าได้นั่นเองความรักนั้นแท้จริงแล้วเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหน จะเป็นคนไต้หวันหรือคนจีนแผ่นดินใหญ่ก็ได้นะครับ มันไม่มีปัญหา แต่ในเรื่องจุดยืนและหลักการก็ต้องไม่ยอมถอยนะครับ ศิลปินควรระมัดระวังคำพูดและการกระทำให้มากนั่นเอง การยึดไต้หวันคืนมาและพาเกาหยวนหยวนกลับมา แม้จะเป็นเรื่องตลกแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของชาวเน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนใดก็ไม่ควรมีจุดยืนที่ผิดในหลักการนั่นเองนะครับ